สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาละสิงานนี้ เพจดังลั่นบิ๊กตู่ต้องส่งจดหมายถึงทักษิณปล่อยวางทุกเรื่อง สู้โควิด สิบเก้า หลังจากเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกแถลงการณ์ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เตรียมส่งจดหมายเปิดผนึกถึง ยี่สิบ มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย เพื่อให้ร่วมมือฝ่าวิกฤตการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จนเกิดเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากมาย หนึ่งในคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ก็คือจ่าพิชิต เจ้าของเพจ Drama Addict ที่โพสต์ข้อความเป็นจดหมายถึงนายกรัฐมนตรี ระบุว่า มหาเศรษฐีที่บิ๊กตู่ต้องเขียนจดหมายถึงมากที่สุด ก็คือทักษิณชินวัตร โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่า นายกจะส่งจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐี ยี่สิบ คนในไทย จ่าก็ขอเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายกมั่ง ลุงต้องเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงทักษิณว่ะ ลุง เฮ้ยนี่พูดจริงๆนะ ไม่ใช่เพราะทักษิณแกเป็นมหาเศรษฐีอันดับ สิบหก ของไทยนะ แต่แกมีของดีในมือ คือถ้าจำกันได้ ก่อนหน้านี้ทักษิณเคยลงทุนให้กับศาสตราจารย์คริส ทามาโซ ที่เขาพัฒนาไมโครชิปที่ใช้ในการวิจัยทางการแพทย์เช่น พวกเครื่องตรวจมะเร็งจากลมหายใจ หรือที่เป็นข่าวล่าสุดคือ ดี เอ็น เอ Nude ล่าสุดที่อังกฤษประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดแบบสาหัสมาก จนตรวจไม่ทัน ศาสตราจารย์คริส ทามาโซเขาเลยใช้เทคโนโลยีที่เขามี สร้างชุดตรวจที่สามารถตรวจ พี ซี อาร์ ด้วยอุปกรณ์ขนาดเท่าฝ่ามือ นอกห้องแลบได้ และได้ผลตรวจในหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เห็นว่าผลิตไปหมื่นชุด และกำลังใช้ทดสอบเรื่องประสิทธิภาพอยู่ ซึ่งถ้าเขาสามารถพัฒนาชุดตรวจแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพ และพกไปตรวจนอกแลบได้ อันนี้คือจุดเปลี่ยนของนวัตกรรมด้านนี้เลยนะ และคนนี้แกซีปึกกับทักษิณมาก เพราะเห็นว่าคบหาและสนับสนุนทุนวิจัย มาตั้งแต่ทักษิณยังเป็นนายกนุ่น และสิทธิบัตรของแกที่ถืออยู่ในมือ และเอาไปทำเครื่องตรวจอุปกรณ์ใหม่ๆมากมาย ก็ทักษิณนี่แหละคนลงทุน ดังนั้นถ้าไปเจรจาดีๆ เอาไอ้เครื่องตรวจนี่เข้าไทยมั่งก็น่าสนอยู่นะ จังหวะนี้เราควรปล่อยวางทุกเรื่อง แล้วทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้คนไทยรอดพ้นโรคระบาดนี่นะลุง เชื่อเถอะ เขียนจดหมายส่งไปดีๆ แกช่วยแน่ หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น หักหน้ากันขนาดนี้ให้ทักษิณเป็นนายกแทนจะดีกว่าไหม ผู้ใหญ่ในประเทศมักถือคติที่ว่าหมดตัวไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นศูนย์อย่างแน่นอน ถ้ามันเขียนไปหาทักษิณจริงๆ สลิ่มไม่ดิ้นแตกกันทั้งประเทศหรอวะ โดยเฉพาะปารีณา ผมว่าคนนี้ชักดิ้นชักงอหนักกว่าใครแน่ๆ ไม่ต้องส่งไปหา ยี่สิบ คนหรอก ให้ตู่ส่งจดหมายไปขอโทษทักษิณคนเดียวแล้วเอาเขากลับมาบริหารประเทศ ชาติไทยจะรอดปลอดภัย เชื่อกูกูเรียนมา ตอนมีแมวแล้วออกไปไล่กันทำไม เป็นนายกอยู่ดีๆ กลับไปไล่มันทำไม ค้าขายกำลังเพลิน กลับไปไล่มันทำไม มันต้องออกจากบ้านไล่มันทำไม จากเสือตัวที่ห้าเหลือแค่หมาตัวหนึ่ง สาแก่ใจกันแล้วสินะ หน้ามันด้านจะตายกับประชาชน แต่ทักษิณมันจะบาง บางบาง อันนี้เห็นด้วยนะ ไม่ไหวอย่าฝืน ไหนๆก็ยอมที่จะเสียศักดิ์ศรีอยู่แล้ว หาทางทำให้ประเทศเราดีขึ้นเถอะ ร่วมมือกันรัฐบาลมีแนวทางที่ชัดเจน ที่จะช่วยเหลือประชาชนแบบไหน ขอความร่วมมือจากประชาชนแบบไหน ประชาชน พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออยู่แล้ว อย่าแสวงหาผลประโยชน์ให้ตนเองและพวกพ้อง ก้าวผ่านจุดนั้นได้แล้ว ฝ่ายค้านเขาก็เสนอแนวทาง แก้ แต่พวกท่านก็ไม่คิดทำงานแบบกำปั้นทุบดิน บางทีฟังคนอื่นเขาบ้าง ทุกฝ่ายเขาให้ความร่วมมือกับพวกท่านอยู่แล้ว ดูหมอพยาบาลสิ บุคลากรทางการแพทย์เขาเอาชีวิตเข้าสู้ บางคนแลกด้วยชีวิต งานนี้มีสะเทือนรัฐบาลบิ๊กตู่ พี่ชัยถามบิ๊กตู่ อายบ้างไหม บริหารงานล้มเหลว แต่ไปไถเศรษฐีออกสื่อ ด้านทรายเจริญปุระดาราดัง ฉารัฐบาลไม่เห็นด้วย ส่งจดหมายขอความช่วยเหลือมหาเศรษฐี จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวผ่านโทรทัศน์ รวมการเฉพาะกิจ ว่าในช่วงสัปดาห์หน้า จะออกจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ยี่สิบ คน เพื่อขอความร่วมมือว่าจะลงมือช่วยเหลือประเทศไทยได้อย่างไรบ้างนั้น ล่าสุด นายพิชัย นริพพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้โพสต์ข้อความผ่านบัญชีทวิตเตอร์และเฟซบุ๊กส่วนตัวความว่า อายบ้างไหมพลเอกประยุทธ์ทำจดหมายเปิดผนึกถึง ยี่สิบ มหาเศรษฐีไทย แปลง่ายๆคือ ไปขอให้มาช่วย ไม่ละอายใจบ้างหรือ ทั้งที่บริหารด้วยงบมหาศาลแต่ล้มเหลว แต่กลับไปไถเศรษฐีออกสื่อ ทำไม ไม่กระซิบให้พวกเขาคิดช่วยเอง ห่วงว่าที่ตั้งใจเป็นข่าวก็เพื่อจะเอื้อกันทีหลัง โดยอ้างว่าขอเขาช่วย แฮชแท็ก รัฐบาลขอทาน ภายหลังจากที่ข้อความดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป มีผู้ใช้งานโลกออนไลน์ได้กดแชร์รีทวิตต่อไปอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดด้านทรายเจริญปุระนักแสดงและนักเขียนชื่อดังในโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีดังกล่าวว่า ไม่เห็นด้วยกับระบบบริจาค ต่อให้ขอเศรษฐีก็ไม่เห็นด้วย คุณบริหารจนล่มเอง แล้วมาขอน่าเกลียดเหอะ ไม่ใช่เวลามาซึ้ง มารวมใจมะ แล้วมีดิวเปล่าอ่ะ แบบบริจาคแล้วจะได้สัมปทานอะไรงี้ปะ มันก็ชวนให้คิดอ่ะ จากนั้นดาราสาวยังทวิตข้อความพูดถึงนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ด้วยว่า ถ้าส่งถึงไทยซัมมิตจะตลกมาก และคุณธนาธรกับ งานนี้ชาวทวิตเตอร์แห่กันรีทวิต และร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น บริหารไม่เป็นก็ยอมรับเถอะลุง ดันทุรังไปกว่านี้ประเทศจะชิบหายนะ เอาทีมประชานิยมลุงไปด้วยนะ เคยว่าเขาด่าเขาสุดท้ายตัวเองทำ ใครก็ได้มาเป็นนายกที่ไม่ใช่ลุงนะ พูดถึงก็ชักจะสมเพชเอ้ย สงสารอย่าไปว่าแกเลยคงหมดปัญญาเอ้ย หมดหนทางบริหารประเทศในยามวิกฤตนี้แล้ว อย่าลืมเขียนว่าเรียนเชิญคุณทักษิณนะ แล้วก็ลงท้ายด้วย ด้วยความเคารพอย่างสูงล่ะ ใช้งบประมาณโคตรเยอะไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่าง เวอร์ชิบหาย เอาเข้ากระเป๋าตัวเองหมด สุดท้ายเป็นไงล่ะถังแตก ใครรับกรรม ประชาชนไง แฮชแท็กรัฐบาลขอทาน บอกทักษิณตรงๆไปเลยมาแทนผมหน่อย ไม่ต้องอายแล้วมันจะอดตายทั้งประเทศแล้ว แปลกดีนะ คนตั้งเจ็ดสิบล้านคนแต่มีผู้นำปัญญาอ่อนทนกันได้เนาะ ผู้นำจบอะไรมาน่ะ รักคุณทรายทีมคุณทรายค่ะ สลิมสลิมรีบเอานกหวีดออกมาเป่าเร็ว เรียกหัวหน้าสลิมออกมาขอทานช่วยเร็วอย่างเงียบสิ ขอเงินคนอื่นทีเงินตัวเองไม่เห็นเอาออกมาให้เลย หน้าหนาหน้าทนจริงๆ ขอทาน เกิดมาชาตินี้เพิ่งเคยเจอ คนที่หน้าหนายิ่งกว่าคอนกรีตจริงๆ ก็ไอตู่นี่ล่ะ บอกให้มันส่งจดหมายไปหาลุงแมวคนเดียวพอแล้วกราบอ้อนวอนขอให้ลุงแมวกลับมาบริหารประเทศ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นและเรียบร้อยเอง ใช่เห็นด้วย มีรัฐบาลไว้ทำไม หมดปัญญาแก้ไขก็ออกไป ให้คนอื่นเขามาแก้เถอะ รัฐบาลขอทานของจริงก็ยุคตูบสมควรให้ทักษิณกลับมาบริหารประเทศได้แล้ว บริหารประเทศมา ห้าถึงหก ปีจากนายกกลายเป็นขอทาน จะบอกให้เขาบริจาคแบบตรงๆก็คงจะเขินเลยใช้วลีประมาณร่วมกันสู้ ทุย ที่ขอความช่วยเหลือคือรัฐไม่มีเงินแล้วใช่ไหมครับ ที่เขาว่าถังแตกคือเรื่องจริง แล้วจะเอาเงินตรงนี้มาจ่ายคนที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ให้ครบสามเดือนใช่ไหมครับ งานนี้มีอึ้งเกมพลิก แม่ธนาธรติดโผหนึ่งในยี่สิบมหาเศรษฐีได้รับจดหมายขอความช่วยเหลือจากบิ๊กตู่ ลือสะพัดนายกไม่สนส่งจดหมายขอทักษิณชินวัตร มหาเศรษฐีอันดับที่สิบหกช่วยโควิด สิบเก้า สื่อหลายสำนัก อ้างบิ๊กตู่ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไม่ส่งจดหมายขอให้ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและมหาเศรษฐีอันดับที่สิบหกเพื่อช่วยเหลือประเทศไทยต่อสู้กับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ออกแถลงการณ์โดยระบุว่าเตรียมร่อนจดหมายเปิดผนึกถึง ยี่สิบ มหาเศรษฐีในประเทศไทย ขอแรงช่วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ภายหลังที่มีรายงานออกมาว่าลุงตู่จะไม่ส่งจดหมายเชิญดังกล่าวให้กับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะปัจจุบันลงหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศดูไบ แม้เจ้าตัวจะมีชื่อติดหนึ่งในท็อป ยี่สิบ มหาเศรษฐีของไทยก็ตาม ส่วนรายชื่อมหาเศรษฐีคนอื่นๆ ที่มีแนวโน้มร่วมพูดคุยกับรัฐบาล เข้าช่วยเหลือประชาชนหนีไม่พ้นเบอร์หนึ่งในปัจจุบัน อย่างพี่น้องตระกูลเจียรวนนท์กลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี เจริญสิริวัฒนภักดีหรือกลุ่มเครือไทยเบเวอเรจและคนอื่นๆอีก แต่ที่แน่ๆงานนี้สุดอึ้ง สำนักข่าวหลายแห่งได้รายงานถึงกระแสข่าว ว่านางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มารดาของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แกนนำคณะก้าวหน้า เป็นหนึ่งในยี่สิบมหาเศรษฐี ที่นายกรัฐมนตรีจะออกจดหมายเปิดผนึกส่งขอความช่วยเหลือด้วย ทางนี้นิตยสารฟอร์บได้เผยแพร่การจัดอันดับ ห้าสิบ อภิมหาเศรษฐีของไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานบริษัทไทยซัมมิต ออโต้พาร์ทอินดัสทรีจำกัด หรือไทยซัมมิตกรุ๊ป ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์รายใหญ่ในประเทศไทย อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบแปด ด้วยมูลค่าทรัพย์สินที่มีมากกว่า สามจุดสอง หมื่นล้านบาท ข้อมูลณวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น จะเอาลูกเขาเข้าคุก กลับมาขอให้เขาช่วย ตอนนี้ดิ้นเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกเลยนะสลิม ไม่ต้องช่วยมันนะ มันกลั่นแกล้งลูกชายเรา ยังมีหน้า ด้านไปขอแม่เขา ตกลงเป็นนายกหรือเป็นขอทาน ท่านเศรษฐีทั้งหลายระวังเงินหายไม่ถึงประชาชนนะครับ อยากบริจาคก็บริจาคเองเลยดีกว่า อย่าบริจาคผ่านมือโจร รัฐบาลประยุทธ์เชิญมหาเศรษฐีไทย ยี่สิบ คน แต่ดันลืมไปว่า อันดับที่ สิบหก เป็นศัตรู พวกคุณเลยดึงจดหมายเชิญออก แล้วเอาไปให้คนที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นแม่ของคนที่คุณกำลังเล่นงานอยู่ แฮชแท็กรัฐบาลขอทาน ลุงลาออกให้ธนาธรเป็นแทนยังจะดีกว่าไหม ทำไมรู้สึกทุเรศจัง ทำกับลูกเขาสารพัด ยังหน้าด้านทำหนังสือไปขอความช่วยเหลือกับแม่เขาอีกหรอ ต้องด้านเบอร์ไหน รถถังเรือดำน้ำไม่เอาไปเข้าไฟแนนซ์ล่ะ หมดปัญญาแล้วสิ ทำทุกทางเพื่อให้พรรคอนาคตใหม่โดนยุบ แถมยังหารือเรื่องการยึดเงินกู้ธนาธรมาเป็นของหลวงอีก ตอนนี้มาขอความช่วยเหลือ ทั้งๆที่เขาก็ช่วยอยู่แล้ว ธนาธรก็กำลังทำอุปกรณ์ เพื่ออำนวยความสะดวกแพทย์และพยาบาล แม่เขาก็แจกถุงยางชีพ ป่านนี้ไม่พออีกหรือ แถมนางปารีณาก็จิกกัดไม่ปล่อยเลย รัฐบาลขอทานอยู่มาหกปีแดกกันจนอ้วน ที่ประชาชนเดือดร้อนมาให้คนธรรมดาช่วยบริจาคเงิน แล้วจะมีนายกทำอะไรเนี่ย เอาเรือดำน้ำเป็นจำนำก่อนสิ มีเงินซื้ออาวุธแต่ไม่มีเงินช่วยประชาชน อ่อนหัด ทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดลูกเขาให้พ้นทาง ถ้าเรื่องจริงโคตรน่าสมเพช อย่าไปช่วยมันเลย ให้รัฐแก้ปัญหาเอาเอง ถ้ามันทำไม่ได้ มันจะได้ลาออกไป ไร้ความสามารถ แต่กลับอยากเป็นรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้า มติชน และเว็บไซต์ เดอะไทเกอร์ ดอท คอม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม